ข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 โดยชาวบอลครั่งฟุตบอลไทยครับ เรามาดูข่าวฟุตบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนนี้กันดีก่อนครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยเที่ยงคืนวันนี้ 24 กรกฎาคมนี้ธนวัฒน์ประเดิมชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้อย่างแน่นอน โดยงานนี้เจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรและลูกทีมชาติไทยถูกแบรนดอน ร็อดเจอร์เรียกตัวสู่ทีมเลสเตอร์ซิตี้ชุดใหญ่พร้อมกับลงซ้อมครั้งแรกเป็นที่เรียบร้อยร่วมกับแข้งสตาร์ของทีมอย่างทางเจมี่วาร์ดี้วิลฟริดเอนติตี้ชากราโซยุนชู เจมส์จัสตินเคเดซี่อิเฮนาโซรวมถึงผู้เล่นแกนหลักอีกหลายคนการซ้อมครั้งนี้เป็นการ pre-season เตรียมจะลุยศึกพรีเมียร์ลีกในฤดูกาล 2021 นี้ซึ่งน้องกันคนนี้เตรียมประเดิมลงสนามในเกมแรกกับผู้เล่นชุดใหญ่เลสเตอร์ซิตี้ในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้โดยมีคิวอุ่นเครื่อง pre-season พบกับทางสโมสรเบอร์ตันอัลเบียนที่ประเทศอังกฤษณ สนามพิเรลลี่สเตเดียมจะเตะกันเวลา 15 นาฬิกาตามเวลาท้องถิ่นอาจมีการถ่ายทอดสดทางเพจสโมสรก็เป็นได้นะครับ สำหรับทางธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรเป็นนักเตะตัวหลักของเลสเตอร์ซิตี้ในทีมรุ่นอายุไม่เกิน 23 ปีในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีก 2 ในฤดูกาลที่ผ่านมาก่อนถูกทางเซนเซอากิระนิชิโนะกุนซือชาวญี่ปุ่นเรียกตัวติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ในเกมคัดบอลโลกเอเชียที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์นั่นเองโอ้โหเป็นว่างานนี้ถือว่าเป็นข่าวใหญ่ข่าวโตกันเลยทีเดียวก็ให้กำลังใจเจ้าหนูกันธนวัฒน์ ซึ้งจิตถาวรคนนี้กันด้วยนะครับ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ยิง 3 แอสซิสต์ 1 ทรูแบงค็อกเปิดตัวสู่เวทีเจลีก โดยงานนี้นะผมสโมสรฟาเจโนโอกายาม่าทีมระดับเจลีก 2 ของญี่ปุ่นบรรลุข้อตกลงคว้ากองหน้าทรูแบงค็อกอย่างทางแบรนเนอร์มาลอสร่วมทีมอย่างเป็นทางการ โดยการย้ายทีมของกองหน้าทรูแบงค็อกในครั้งนี้ถูกเซ็นสัญญาระยะสั้นเบื้องต้นก่อน 6 เดือนนะฮะซึ่งเบรนเนอร์มาลอสเนี่ยหมดสัญญากับทางทัพแข้งเทพเมื่อช่วงต้นปีที่ผ่านมาและก็สามารถย้ายทีมได้แบบไม่มีค่าตัว ก่อนที่เขาตัดสินใจเดินทางสู่ประเทศญี่ปุ่นกับความท้าทายครั้งใหม่บนเวทีเจลีก สำหรับทางแบรนเนอร์มารอสฤดูกาลที่ผ่านมานั้นลงสนามกับทางแข้งเทพทรูแบงค็อกเนี่ยทั้งหมด 10 เกมยิงไปแล้ว 3 ประตูกับอีก 1 แอสซิสต์โอ้โหเป็นว่างานนี้ใครที่มานะผมเล่นให้กับทางไทยลีกสามารถย้ายไปที่เจลีกต่อได้เลยนะครับถือว่างานนี้ไม่ธรรมดาจริง แล้วมาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ เวียดนามเฮรัฐบาลอนุมัติเตะนัดเหย้าที่มีดินสเตเดียม โดยหลังจากที่ทางทีมชาติเวียดนามเตรียมหารังเหย้าในการแข่งขันฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบ 3 หรือรอบ 2 ทีมสุดท้ายในโซนเอเชีย โดยมีตัวเลือกอยู่ 5 ประเทศนะฮะ ก่อนหน้านี้ประกอบไปด้วยไทย กาตาร์ UAE เกาหลีใต้ และก็อุซเบกิสถาน ล่าสุดตามการรายงานรัฐบาลได้อนุมัติให้ใช้รังเหย้าอย่างมีดินสเตเดียมไปสถานที่การแข่งขันเกมเหย้าได้แล้ว ซึ่งล่าสุดทางสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามนั้นจึงมีคำตอบอย่างเป็นทางการต่อฟีฟ่าและก็ AFC เกี่ยวกับทางเลือกที่ 1 ที่จะจัดขึ้นที่สนามมีดินสเตเดียมกรุงฮานอย นอกจากนี้ VFF นั้นยังหาสนามสำรองอีกหนึ่งสนามในประเทศเป็นกลางตามที่ทางสหพันธ์ฟุตบอลเวียดนามตั้งเป้าจะเลือก1ใน 5 ประเทศได้แก่กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ เกาหลีใต้ ไทย และก็อุซเบกิสถาน ในการนี้เวียดนามเองก็ได้เสนอให้ใช้รูปแบบการแยกพิเศษภายใต้โมเดล bubble ภายใต้การควบคุมอย่างเข้มงวดของหน่วยงานด้านสุขภาพเพื่อให้แน่ใจมาว่ามีการป้องกันและควบคุมการแพร่ระบาดของโควิด -19 โดยที่นักเตะแต่ละคนและทุกคนที่เกี่ยวข้องในการแข่งขันจะได้รับการอนุญาตให้เข้าและก็ดำเนินการภายในพื้นที่ที่กำหนดแยกกันโดยไม่ต้องสัมผัสกับบุคคลภายนอก และโมเดลนี้ก็เคยใช้สำเร็จมาแล้ว ในเหตุการณ์สำคัญระดับนานาชาติจำนวนหนึ่งเช่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกปี 2022 ยูโร 2020 ล่าสุดและก็จะใช้ในการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเกมที่กรุงโตเกียว ทางนี้เงื่อนไขการจัดการแข่งขันเป็นไปได้ตามประเทศเจ้าภาพกำหนดแต่ต้องขึ้นอยู่กับการระบาดของโควิด -19 ทางเวียดนามเองก็พร้อมจะติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดหากเงื่อนไขเอื้ออำนวยและก็สร้างผลดีที่สุดนะฮะให้กับผู้เล่นในระหว่างการแข่งขันผู้ชมสามารถรับชมได้แบบสดๆที่สนามแต่ต้องปฏิบัติตามกฎระเบียบการป้องกันการแพร่ระบาดสำหรับผู้ชมที่ต้องการชมการแข่งขันที่สนามจะต้องมีกฎระเบียบเฉพาะเช่นได้รับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด -19 หรือมีผลการทดสอบเป็นลบภายในระยะเวลาที่กำหนดตามตารางการแข่งขันนัดแรกในบ้านของทีมเวียดนามจะพบกับทีมชาติทีมออสเตรียในวันที่ 7 กันยายนปี 2564 นั่นเองครับเป็นว่างานนี้ทางเวียดนามนั้นเขาก็ดีใจกันเฮกันยกใหญ่นะฮะว่าที่บ้านของเขานั้นจะจัดสนามเหย้าในศึกคัดบอลโลกในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันดีกว่าครับ ประกาศผลสอบ 4 ทีมไทยในศึก ACL 2021 BG สิงห์เชียงรายผ่านท่าเรือราชบุรีสอบตกนะ โดยงานนี้นะผมภารกิจลาแบ่งกลุ่มในฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียของ 4 ทีมจากไทยจบไปเป็นที่เรียบร้อยโดยมีแค่เพียง BG ปทุมทีมเดียวที่ผ่านเข้าสู่รอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จ โดยงานนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าทั้ง 4 ทีมนั้นมีทีมไหนกันบ้างที่สอบผ่านและทีมไหนกันบ้างที่สอบตกเริ่มจากทางนะผมทีมที่สอบผ่านกันก่อนครับกันงานนี้ก็จะมี BG ปทุม โดยแชมป์ไทยลีก1ในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมาอย่างทาง BG ปทุมเป็นทีมเดียวจาก 4 ทีมที่ผ่านรอบแบ่งกลุ่มเข้าไปเล่นรอบ 16 ทีมสุดท้ายได้สำเร็จโดยรอบต่อไปพวกเขาต้องเจอกับทีมแกร่งจากแดนกิมจิอย่างทางชุนบุกฮุนไดมอเตอร์โดยรอบแบ่งกลุ่ม BG ปทุมทำได้ดี เช็คบินทีมอย่างคาย่าเวียเทลได้เลยนะทั้ง2เกมที่พบกันทำให้คว้าชัยได้ 4 นัดจริงแล้วเกมกับทีมแกร่งเกาหลีใต้อย่างทางอุซานก็ไม่ได้ขี้เล้าขี้เลแต่ด้วยความแน่นอนยังเป็นรองทีมจากแดนโสมขาวอยู่โดยรวมแล้วถือว่าสอบผ่านและมีการบ้านอีกเยอะโดยเฉพาะการเข้าทำที่ต้องหลากหลายกว่านี้กับการต้องพบกับทางชุนบุกในรอบ16ทีมสุดท้ายหากจะหวังจะได้ไปไกลถึงรอบ8ทีมสุดท้ายต้องแกร่งมากกว่านี้ให้จงได้ ส่วนอีกทีมหนึ่งนะผมที่สอบผ่านก็คือสิงห์เชียงราย โดยกันนี้ทางสิงห์เชียงรายนั้นเล่นรอบแบ่งกลุ่ม ACL ไปฤดูกาลที่ 2 ติดต่อกันแต่ก็ยังไม่สามารถผ่านรอบแบ่งกลุ่มไปได้โดยถ้านับรวมกับรายการไปโชว์ฝีเท้าในศึก ACL แล้วถือว่าทางสิงห์เชียงรายนั้นได้เล่น 4 ฤดูกาลติดต่อกันคือฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ไม่ผ่านเพลย์ออฟ โดยฤดูกาล 2020 นั้นเล่นรอบแบ่งกลุ่มหนแรกตกรอบแบ่งกลุ่มฐานะทีมอันดับสุดท้ายของกลุ่มแต่กับฤดูกาล 2021 นั้นพวกเขาทำได้ดีกว่าหนที่ผ่านมาโดยจบในอันดับ 3 ของกลุ่มจากผลงานชนะไป 2 เสมอ 2 แพ้ไป 2 เก็บได้ 8 แต้มดีกว่าในฤดูกาล 2020 ที่ได้แค่ 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 นัด ส่วนทีมที่สอบตกนั้นก็จะมีทีมการท่าเรือ FC งานนี้สิงห์เจ้าท่าแม้จะจบด้วยอันดับที่ 3 ของกลุ่มเท่ากับทางทีมสิงห์เชียงรายนะฮะแต่ต้องบอกได้ว่าผิดหวังพวกเขาน่าจะทำได้ดีกว่านี้ เมื่อมองจากทางกองกำลังที่มีอยู่โดยลูกทีมมาดามแป้งเป็นหนึ่งใน2ทีมที่ใช้บริการกุนซือชาวไทยอย่างทางโค้ชอู๊ดสระประวุฒิตรีพันธ์ให้คุมทัพเชกเช่นเดียวกับทางราชบุรีที่ใช้สมชายไม้วิไลคุมทัพ โดยการท่าเรือนั้นเก็บได้ 8 แต้มจากการชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 2 ได้ 10 เสียไป 8 แต่ที่น่าผิดหวังก็คือการเจอกับทางคิชีของฮ่องกง 2 นัดนั่นเองที่ไม่สามารถเอาชนะได้ทำได้แค่เสมอกับแพ้หากเช็คบินทีมจากฮ่องกงได้ 2 นัดป่านนี้ก็ผ่านเข้ารอบ16ทีมไปได้แล้วอย่างแน่นอน ถือว่างานนี้สอบตกอย่างสิ้นเชิงกับการที่ชนะกวางโจวได้นั้นก็วัดอะไรไม่ได้เลยเพราะใครก็รู้ว่าหนนี้ทีมแกร่งจากแดนมังกรส่งเด็กมาเล่นนั่นเอง และทีมสุดท้ายนะผมทีมที่สอบตกนะฮะก็คือราชบุรีมิตรผล FC โดยการที่ทางราชบุรีได้ลุยศึก ACL 2021 เป็นหนแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรหลังทำผลงานได้ดีในเลกแรกของไทยลีกในฤดูกาล 2020 ที่ผ่านมาและยังโชคดีที่ได้เล่นรอบแบ่งกลุ่มเพราะมีบางตัวไม่เข้าร่วมไปแม้จะบอกว่าเป็นหนแรกยังไม่เคยมีประสบการณ์มาก่อนในเวทีฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชียแต่ก็ต้องบอกว่าราชบุรีนั้นสอบตกไปเต็มๆเพราะคู่แข่ง 6 นัดชนะใครไม่เป็นเสมอไป 2 แพ้ไปอีก 4 จบด้วยการเป็นบ๊วยของกลุ่ม G ที่สำคัญก็คือยิงประตูใครไม่ได้อีกด้วยแม้จะเสียไป10ประตูก็ตามจริง แล้วการเจอกับทางยะโฮทีมเพื่อนบ้านจากมาเลเซียนั้นราชบุรีน่าจะทำได้ดีกว่าที่เก็บได้แค่1แต้มกับทางสโมสรจากแดนเสือเหลืองที่เสมอกันไป 0-0 ส่วนกับทีมจากแดนประดิบอย่างทางนาโกย่าและก็โปฮังซิลเลอร์นั้นเป็นไปตามหน้าเสือยังดีที่ได้ผลเสมอจากทางโปฮังมาถึง1เกม อย่างไรก็ดีเวที ACL หนนี้จะทำให้ราชบุรีนั้นได้อะไรไปไว้ใช้ในอนาคตเยอะเลยทีเดียวแม้หนนี้พวกเขาจะสอบตกไปเต็มๆก็ตามที นี่นะผมก็เป็นการพูดถึงการสอบตกและการสอบผ่านนะฮะของทั้ง4ทีมศึกตัวแทนของไทยลีก ที่ไปแข่งขันรายการ ACL ในครั้งนี้นั่นเอง และนี่ก็เป็นข่าวมิดไนท์เที่ยงคืนฟุตบอลไทย by Digital Style ประจำวันที่ 15 กรกฎาคม 2564 โดยเฉพาะครั้งฟุตบอลไทยครับ